สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะ พาทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเนี่ย แกะพัสดุนะครับ แหนะครับแหฝรั่ง สั่งซื้อจาก ลาซาด้า เดี๋ยวเรา มาแกะดูกันเลยนะครับ ตัวนี้มาในราคา 572 บาท ของมาถึงปุ๊บก็นำมาแกะนะครับรีวิวเลยครับ แกะยากนะครับเป็นไงวะเนี่ย นี้สั่งไปตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ ของมาถึง วันนี้วันที่ 18 ครับ 8 5 6 7 3 วันที่ 4 ครับของมาถึง นี่ ขยะทิ้งเลย เป็น ลูกโซ่นะครับ เป็นแหลูกโซ่นะครับ ไม่ใช่ตะกัวโอ่งนะครับอีกแบบนึงเป็นตะกัวโอ่งที่ผมเคยสั่งอยู่บ่อยๆนะมันเป็น ลูกโซ่ เป็นบัตรหลังการขาย ความยาวก็จะมี ตามนี้ครับ ที่ตัวที่ผมสั่งเป็น ตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ แสงไม่ค่อยพอนะครับ10 ศอกนะครับกว้าง 5.4 เมตรความยาว 2.7 เมตร 2.7 เมตรถ้าวัดจริงๆประมาณ 5 ศอก นิดๆ นี้เรามาดูกันเลย ว่าความยาว เท่าไหร่ประมาณ 5 ศอกนิดๆ แต่ในใบเขาบอกว่า 10 ศอกไม่รู้เขาวัดกันยังไงนะครับใช่ ฝรั่งครับ10 ศอก ความยาว 2.7 เมตรที่จริง 2.7 เมตร คือ เมตรหนึ่งก็2 ศอก2 ศอก 2 เมตรก็4 ศอก 4 ศอก 2.7 ก็ประมาณ 5 ศอกกับอีก 20 เซน ประมาณนั้น นี่ครับ โอ้นี่ครับ ลูกโซ่นะครับ นี่ครับเพราะว่า ซึ่งถ้าเป็นตะกั่วโอ่งนะครับราคามันจะถูกกว่าที่เป็นลูกโซ่แบบนี้ครับ แต่ถ้า ที่ผมเคยลองหว่านมา ว่าแบบลูกโซ่นะครับมันจะ ดีกว่านะครับดีกว่าแบบตะกั่วโอ่งตะกั่วโอ่งเวลา เราใช้ไปไม่ นานๆมันจะไปแบบลูดไปลูดมานะครับเสียดสีกับสาย เอ็นทำให้ เอ็นขาดง่ายนะครับ ตัวตีนแหจะขาดง่ายกว่าที่เป็นแบบลูกโซ่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะ ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เพราะว่า ในรูปนะครับ มันจะเป็น ร้อยด้วยด้ายนะครับแต่นี่ตัวนี้ ร้อยด้วยเอ็นโดยเฉพาะซึ่ง มันมีข้อเสียอยู่นะครับ เพราะว่านี่ครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันเสียดสีกับเชือกตัวนี้บ่อยๆมัน เอ็นจะขาดง่ายครับซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ตรงปกครับ ที่จริงตามรูปแล้วมันจะมีด้ายนะครับ ต่อเชื่อมต่อกับเอ็นไปหาตัวไอ้ตีนแหตัวโซ่เนี่ยครับ แต่นี่ไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นข้อเป็น เรื่องนี้ข้อเสียอยู่นะครับ ก็ยังไม่ตรงปกเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยว ลอง ไปใช้ ลองดูสักพักนะว่า มัน จะทนทาน เท่าไหร่ ทนทานนานหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะ ลองมาดึงดูความยาวนะครับ ของแห 2.7 เมตรนะครับไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่ถ้า 2.7 เมตร นะครับก็ประมาณนี้ 2.7 เมตร ประมาณนี้ ในรูปมันจะมีด้ายนะครับ ระหว่างไอ้โซ่กับ เอ็น แต่นี่ ของที่ส่งมามันไม่มีนะครับ นี่มันข้อเสียเลยมันต่อตรงกับตัวตีนแห ตัวโซ่โดยเฉพาะ มีโอกาส ขาดง่ายนะครับ ก็จะลองใช้ไปยาวๆนะ ดูว่า ความทนทานยังไง เพราะว่าความทนทานมัน ไม่เท่าไหร่นะถ้าเป็นแบบนี้ สำหรับที่นี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ